ครับ สวัสดีครับ ขุนเดช ชาแนล มากันอีกแล้วครับ ครับวันนี้ ต้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่กำลังชมรายการ ของขุนเดช ชาแนลนะครับ นี่คือหาด ทรายที่สวยงาม นะครับ ของ ที่บ้านขุนเดชเองนะครับ อยู่อำเภอ บางสะพานน้อย นะครับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ท่านที่ผ่านไปผ่านมา หรือจะมาแวะชมต้นไม้ของ ขุนเดช ชาแนลก็มาแวะชมทะเลก่อนก็ได้นะครับ อยู่ติดกับทะเลครับขุนเดช ชาแนลครับ ครับ เมื่อเราชมทะเลกันแล้วก็ทีนี้เรามาชม สายดำกันบ้างครับ สายดำอันนี้ก็คือ Crocodile Leather ครับ คือบอนจระเข้นะครับ นี่มันเป็นต้นเล็กครับ เป็นต้นเล็กครับ ทีนี้ถามว่าทำไม ขุนเดช ชาแนลมานำเสนอต้นเล็กครับ ต้นเล็กเนี่ยนะครับ เวลาเราปลูก จะให้มีฟอร์มสวยในวันข้างหน้าเนี่ย เราต้องนำ บอน Crocodile Leather ต้นเล็ก ไปปลูกครับ และเขาจะให้ฟอร์มกอที่สวยงามมาก นะครับ ไม่ว่าเราจะตั้งแม่หรือ เราจะปลูกไว้ดูสวยงาม นะครับ ต้องนำต้นเล็ก คือปลายไหลแหละครับ Crocodile Leather นี่เขามีไหลนะครับ มีไหล มีไหลไปนะครับเนี่ยดูลักษณะของเขาครับ วันนี้ลมอาจจะจัดไปหน่อยนะครับ ผมอยู่ใกล้ทะเลนะครับ ลักษณะใบของเขาเนี่ย จริงๆแล้วเขาก็ลักษณะใบก็เหมือนกับหน้าจระเข้นั่นแหละครับ นะครับ แต่พอโตไปโตไปพอได้อายุเขาก็จะ ที่ใบเขาจะย่นมันเหมือนหนังจระเข้นะครับ นะครับ นี่คือนี่คือใต้ใบของเขา ครับ นะครับ ใต้ใบก็จะเป็นสีอย่างนี้ครับ สีเหมือนกับก้านนั่นแหละครับ โปรดสังเกตดูดีๆนะครับ นะครับ ขอบใบก็จะมีสี ดำๆเหมือนสีมังคุดแก่ๆเหมือนกับก้านนั่นแหละครับ สีเดียวกับก้าน สีเดียวกับกระดูก นะกระดูกสีไหน ก็ ขอบใบก็สีนั้นแหละครับ นะครับ นี่คือต้นเล็ก ต้นที่พร้อมที่จะพาไปตั้งแม่นะครับ ครับนี่คือ Crocodile Leather นะครับ ไม่ต้องเกรงใจครับ โทรเข้ามาติดต่อกับขุนเดช ชาแนลครับ โทรเข้ามาพูดคุยได้เลยครับ ไม่ต้อง ไม่ต้อง message มานะครับ ตามเบอร์โทรที่อยู่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี่แหละครับ โทรมาได้เลยครับ โทรมาได้ทุกเวลานะครับ มาพูดคุยติดต่อ กับขุนเดช ชาแนลนะครับ ราคาการนำเสนอก็เป็นราคาถูกๆนะครับ ต้นไม่ถึงร้อยครับต้นไม่ถึงร้อย นะครับแบ่งปันกันไป นะเพื่อท่านผู้ชมจะได้ไปดูแลความสวยงามกันนะครับท่านที่ชอบ Colocasia นะครับสำหรับ บอน Crocodile Leather แล้วก็อีกต้นหนึ่งที่ตั้งอยู่ใกล้ๆนี้นะครับ อันนี้คือ ว่าน มหามงคล มหาเสน่ห์นะครับ เขาเรียกว่าจันเสน่ห์จันดำ นะครับ อันนี้เสน่ห์จันดำต้นนี้ต้นไม่ใหญ่มากนะครับ ต้นไม่ใหญ่มาก นะครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่มี เสน่ห์จันดำ ไปปลูกไว้เพื่อเป็นสิริมงคล เพื่อเป็นเสน่ห์นะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาที่ขุนเดช ชาแนลนะครับขุนเดช ชาแนลมีพร้อม ไว้แบ่งปัน กันนะครับต้นเล็กๆต้นไม่ใหญ่พร้อมที่ไปปลูกเลี้ยงดูกันไปนะครับ และดูแลความสวยงามกันไปทุกวัน เช้าๆตื่นขึ้นมาเชื่อได้ว่าทุกท่าน ถ้าดื่มกาแฟเช้าๆที่บ้านจะต้องนั่งชม ต้นไม้กันครับ เพราะจะทำให้เรามีความสุขและสดชื่นนะครับ นะครับ นะครับโปรดสังเกตนะครับนี่คือเสน่ห์จันดำนะครับ ราคาแบ่งปันกันไปนะครับ โทรเข้ามาสอบถามนะครับสอบถามกันตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ครับโทรติดต่อเข้ามาครับ โทรได้ทุกเวลาไม่ต้องเกรงใจนะครับ โทรเข้ามานะครับเดี๋ยวเราจะเชื่อมไลน์กันไปแล้วก็ วิดีโอคอลดูต้นไม้ แล้วก็จะส่งไปให้ถึงบ้านกันนะครับไม่ว่าจะเป็น Crocodile Leather บอนจระเข้หรือเป็นเสน่ห์ จันดำ หรือจันขาว มีทุกเสน่ห์แหละครับจันแดงโกเมนจันเขียวขุนเดชมี ทุกชนิดครับ โทรเข้ามาพูดคุยกันเลยครับอย่าเกรงใจไม่ต้องเกรงใจนะครับโทรเข้ามาได้เลยทุกเวลาครับยกเว้นขุนเดช ชาแนล หลับเวลากลางคืนนะครับ ก็เห็นเบอร์โทรค้างอยู่ผมก็จะโทรกลับทันทีนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนี่มีความสุข ร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเฮงๆนะครับ ขอคำว่าสวัสดีครับ